คุณรู้ไหมว่า Glasgow เมืองใหญ่อันดับหนึ่งของสกอตแลนด์ ไม่ได้มีดีแค่ฟุตบอลและวิสกี้ แต่ยังเป็นเมืองแห่งวัฒนธรรมและสถาปัตยกรรมที่งดงามสุดๆ เริ่มกันที่ Glasgow Cathedral โบสถ์ยุคกลางที่ยังคงสมบูรณ์ที่สุดในสกอตแลนด์ และ George Square ใจกลางเมืองเต็มไปด้วยอนุสาวรีย์และอาคารเก่าแก่ ถัดมา Kelvingrove Art Gallery and Museum พิพิธภัณฑ์ศิลปะและธรรมชาติที่เก็บผลงานดังระดับโลกไว้มากมาย ที่สำคัญเข้าชมฟรี มหาวิทยาลัย Glasgow หนึ่งในมหาวิทยาลัยเก่าแก่ที่สุดของโลก ก่อตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด บอกเลยว่าสถาปัตยกรรมโกธิกของที่นี่ให้บรรยากาศเหมือนอยู่ในแฮร์รี่พอตเตอร์ เมืองนี้ยังถูกขนานนามว่าเมืองแห่งแม่น้ำไคลด์และมี Riverside Museum ที่จัดแสดงประวัติการเดินเรือและยานพาหนะต่างๆ Glasgow ไม่ได้เป็นแค่เมืองอุตสาหกรรมเก่า แต่วันนี้คือศูนย์กลางศิลปะ ดนตรี และชีวิตชีวา ถ้ามาเที่ยวสกอตแลนด์อย่าพลาดมาเยือนที่นี่สักครั้งนะครับ